หน่อไม้ล้นบ้านจ้า เราต้องเคลียร์สต็อกนะคะ เพื่อนก็เอามาให้มาฝากญาติพี่น้องก็เอามาฝากอยู่เรื่อยๆ เราจะแกงหน่อไม้ดองค่ะทุกคน แกงหน่อไม้ดองใส่ปลาช่อนนะคะ อันนี้ก็ล้างเกลือแล้วเรียบร้อยนะคะ ไคร้นะคะ เราจะหั่นเป็นท่อนแบบนี้ เราจะไม่ตำใส่กับพริกนะคะทุกคน เครื่องแกงของเราเนี่ย เราจะตำพริกจินดาแดงก่อน ใส่กระเทียมลงไปหนึ่งกลีบนะคะ ไม่ไม่ไม่ใส่เยอะ แล้วก็ตำพริกกับกระเทียม พอหยาบหยาบ ส่วนหอมแดงเนี่ย เราหั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อย แล้วก็เอาลงไป ตำแค่พอบุบค่ะ สูตรของเราเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือใบแมงลักค่ะ ใส่น้ำสะอาดลงในหม้อนะคะ ยกขึ้นตั้งไฟ เอานี้เราใช้ไฟแรงเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็เอาเครื่องแกงที่เราตำเนี่ยลงไป เอาตะไคร้ใส่ลงไป เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะคะ เราค่อยใส่ปลาช่อน อ๋อลืมบอกเราใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ ในขั้นตอนนี้ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ปลาช่อนลงไป อุ๊ยอุ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขออนุญาตปิด ใส่ปลาช่อนลงไปแล้ว รอให้เดือดอีกรอบนึงก่อนค่ะ เดือดแบบนี้เลยนะคะทุกคน มองไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่ามัน ควันค่ะ ทีนี้ก็จะเอาหน่อไม้มาใส่ค่ะ ที่เป็นฟองนี้เราก็ตักออกนะคะ ค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไปก็จะเริ่มเดือดขึ้นมาอีกรอบค่ะ เนื้อปลาเนี่ยเราจะไม่คนเขานะคะ เพราะว่า คือจะไม่คนเยอะ เพราะว่าเขาจะคาวนะคะ เราก็จะทนุถนอมเขานิดนึง นี่ขั้นตอนการปรุงไม่ซับซ้อนเลยค่ะ เกลือน้ำปลาผงปรุงรสแค่นั้นเองค่ะ สำหรับเรานะคะ แต่ว่า ถ้าท่านใดใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นก็ไม่ว่ากันค่ะ หลังจากที่ปรุงรสถูกใจเราแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยให้พี่เขาเดือดยังมีความสุขแบบนี้ไปอีกสักพักหนึ่งค่ะ เหมาะสมแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้าย ใบแมงลักค่ะ นี่ค่ะ เห็นไข่ปลาช่อนไหม ปลาช่อนก็คือจะไข่ มีไข่นะคะทุกคน ตะไคร้ มาค่ะเพื่อนๆใครชอบกิน หน่อไม้ดองค่ะแกงหน่อไม้ดองใส่ปลาช่อน